สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นนะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณแม่นุกนะคะ ที่เอา เขาเรียกว่าอะไรหัวแก๊สให้กับแม่น้อยนะคะเพราะว่าที่บ้านพังพอดีเลยค่ะก็มันใช้มานานมากแล้วนะคะนานมากจริงๆค่ะเมื่อวานนี้โอ้โหว่าจะทำกับข้าวหัวแก๊สทั้งสองหัวพังหมดเลยนะคะแม่น้อยก็เลย เอ่อ มาเล่าให้แม่นุกฟังนะคะพอดีแม่นุกก็ พอดีแม่นุกก็เลยบอกว่าอยู่ที่บ้านของแม่นุกนะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอาหาร อ่าเหมือนเหมือนแม่น้อยอย่างเงี้ยค่ะแม่นุกซื้อมาแล้วก็เลยไม่ได้ทำนะคะก็เลยเอาให้ แม่น้อยโอ้โหแม่น้อยขอบพระคุณมากเลยนะคะขอให้แม่นุกนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆนะคะแม่นุกค่ะ อยู่ดูแลเด็กๆไปนานๆนะคะค่ะแม่น้อยก็คิดว่าจะต้องหา ระดมทุนมาซื้อหัวแก๊สอีกก็หลายร้อยนะคะโหความโชคร้าย ก็ยังมีความโชคดีมาให้กับแม่น้อยอยู่นะคะค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็ได้เล่นของเล่นชิ้นใหม่แล้วนะคะเด็กๆก็มีความสุขมากเลยค่ะโดยเฉพาะน้องบุญหนุนนะคะแล้วก็น้องบุญโฮมค่ะเขาเล่นตัวตัววงล้อที่อ่าเป็นแบบ ออกกำลังกายนะคะน้องบุญโฮมเล่นแบบสนุกมากเลยนะคะส่วนเด็กๆบุญตากับน้องบุญเติมก็ยังคงนั่งมองพี่ๆนะคะยังไม่กล้าเข้าไปเล่นนะคะอันนี้น้องบุญถึงนะคะก็ยังไม่เข้าไปเล่นนะคะไม่เหมือนน้องบุญหนุนกับน้องบุญโฮมนะคะเล่นอย่างสนุกเลยค่ะเขาแฮปปี้มากเลยนะคะได้ของเล่นชิ้นใหม่แม่น้อยก็กลัวฝนตกนะคะแม่น้อยก็จะเอาเข้าไปแล้วแม่น้อยก็ยกออกมาอย่างนี้นะคะ <laughs> คือแบบกลัวฝนสาดฝนอะไรอย่างนี้ค่ะถ้าเป็นฤดูหนาวก็ไม่น่าห่วงนะคะ แม่น้อยก็จะเอาเข้าไปแล้วก็ออกมาเอาเข้าไปออกมาแบบนี้นะคะมันจะยากลำบากหน่อยแต่ก็อดทนนะคะอดทนเพื่อที่จะดูแลรักษา อ่าวงล้อที่ออกกำลังกายให้เด็กๆได้เล่นนานๆนะคะเพราะว่าถ้าโดนฝนมามันเป็นไม้แบบ เขาเรียกว่าไม้อัดนะคะมันเป็นไม้อัดค่ะ ถ้าโดนฝนหน่อยมันก็จะผุจะพองไปเลยอย่างนี้นะคะ ดูแล้วเด็กๆก็ได้เล่นได้ตอนกลางวันก็คือได้เล่นนะคะได้เล่นพอช่วงกลางกลางคืนมาแม่น้อยก็จะเอายกออกมานะคะเพราะว่ามันมันไม่ได้หนักมากค่ะยกเข้ายกออกได้อย่างนี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะเด็กๆเด็กๆเล่นแล้วนะคะอันนี้ก็กราบขอบพระคุณแม่ส้มอีกครั้งนะคะที่ท่านเอ็นดูแล้วก็เมตตาเด็กๆค่ะส่วนงวดรถนะคะแม่น้อยก็ได้ท่านผู้ใหญ่ใจดีได้ช่วยมาส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าหาเงินไม่ทันจริงๆค่ะหาเงินไม่ทันนะคะแม่น้อยก็เลย ท่านก็เลยช่วยเหลือมานะคะท่านก็เลยเมตตามาส่วนหนึ่งนะคะก็ขอให้ท่านเฮงๆปังๆค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการชมคลิปกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะค่ะเราก็เมื่อวานนะคะแม่น้อยก็มีกับข้าวโดยที่แม่น้อยทอดปลากินแล้วก็อ่าตำถั่วนะคะตอนตอนเย็นมานะคะแล้วก็แกงหน่อไม้เปรี้ยวอีกค่ะแกงหน่อไม้เปรี้ยวใส่ไก่นะคะก็จะวนเวียนอยู่ประมาณนี้ค่ะเพราะว่ามีปลาที่น้องเอามาให้ก็ต้องมาไว้ทอดกินแกงกินอย่างนี้นะคะอาจะได้ลดต้นทุนในการที่จะไปซื้อเขามานะคะได้ซื้อเขาก็เป็นพวกน้ำปูน้ำปลารสดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยแบบถ้าเราไม่ได้ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะช่วยในอ่าในเรื่องของการใช้ชีวิตที่ประหยัดลงนะคะเราก็เนี่ยแหละค่ะในบางเรื่องที่มันจะไม่เกิดขึ้นอย่างเช่นหัวแก๊สคิดว่าหัวแก๊สคิดว่าจะไม่ไม่ได้พังนะคะแต่ก็เกิดเหตุต้องมาพังณเมื่อวานนี้นะคะก็ต้องได้หาทุนไปซื้ออย่างเงี้ยนะคะแต่มีความโชคดีที่แม่นกเอาให้ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ก็มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ฟังนะคะส่วนเรื่องที่จะหาอะไรมาเพิ่มเติมในการที่จะมีรายได้มาดำเนินชีวิตดูแลเด็กๆด้วยอย่างนี้ก็ต้องหาแล้วก็ต้องดิ้นรนไปนะคะประหยัดอันไหนได้ก็จะประหยัดนะคะอันไหนไม่พอที่จะซื้อก็ไม่ซื้อนะคะแม่น้อยค่ะเสื้อผ้าตัวเก่าตัวเดิมก็ใส่ไปแบบนี้แหละค่ะอันไหนแต่ว่ามันมีส่วนที่ใช้ในที่แบบเป็นของฟุ่มเฟือยหน่อยก็จะเป็นพวกครีมทาหน้าครีมกันแดดอย่างเงี้ยค่ะมันก็ขาดไม่ได้นะคะถ้ามันหมดก็จะต้องได้ซื้อนะคะยาสระผมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องได้ซื้อนะคะเพราะว่ามันจำเป็นนะคะมันจำเป็นกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราอย่างเงี้ยค่ะเขียนคิ้วเขียนตาก็ไม่ได้เขียนหรอกค่ะ <laughs> ไม่มีโอกาสได้สวยได้งามหรอกค่ะก็อยู่เท่าที่อยู่นะคะทำเท่าที่ทำได้นะคะไม่ต้องไม่ต้องหวือหวานะคะทาแป้งฝุ่นแป้งพับนิดหน่อยก็เอาละค่ะกันแดดนิดหน่อยก็เอาละค่ะขอให้มันมีอะไรที่มาช่วยในเรื่องอ่ากันแดดบ้างอย่างเงี้ยค่ะเพราะเพราะว่าแดดบ้านเรามันแรงนะคะก็ต้องใช้ตัวนี้ช่วยนะคะชมเด็กๆกันทุกท่านว่าเด็กๆสนุกไหมคะแม่น้อยเห็นแล้วก็ยิ้มเอ่อเพราะว่าแม่น้อยนั่งดูเด็กๆเล่นนะคะโอ้โหดูนะคะสนุกกันใหญ่เลยค่ะนี่แหละค่ะ อันนี้จะเป็นน้องบุญโฮมนะคะ เขาเล่นเก่งมากนะคะ น้องบุญโฮมนะคะ กับน้องบุญหนุนนะคะเนี่ยค่ะ เช้านี้ก็น่าจะได้กินทอดปลาเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ หลังจากที่ดูแลเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ แม่น้อยก็ไปหาแม่นุกในช่วงบ่ายนะคะ ไปรับแม่นุกพาเด็กๆไปรับวัคซีนแล้วก็พาแม่ไฝไปกินยานะคะ ก็ค่ำก็กลับมา ก่อนหน้านั้นก็ต้องดูแลในส่วนของบ้านตัวเองให้เสร็จก่อนนะคะ ซักผ้านะคะ แม่น้อยยังได้ซักมือเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องซักผ้าก็พังนะคะ พังแต่ก็ใส่เสื้อผ้าก็ใส่วันนี้ก็คือซักมือวันนี้เลย ใส่วันนี้ก็ซักมือวันนี้เลยอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องรอไปปั่นเครื่องนะคะ แต่ถ้าบางทีมันจำเป็นที่มันมีมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนมีผ้าห่มเหมือนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จำเป็นที่ต้องซักเครื่องนะคะ ก็ไปหยอดเหรียญครั้งละสี่สิบบาทเอาอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ คือในสิ่งที่มันใช้มาแล้วมันเอ่อถึงเวลาต้องเปลี่ยนนะคะ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนอย่างเครื่องซักผ้าอย่างหัวแก๊สอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเครื่องซักผ้าเรายังไม่มีเปลี่ยนแล้วก็ ซักมือไปก่อน หรือว่าไปหยอดเหรียญไปก่อนอย่างเงี้ยนะคะ ดูดูค่ะ อันนี้น้องบุญ น้องบุญโฮมนะคะ โอ้โห เล่นสนุกมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นน้องบุญหนุนนะคะ เนี่ยค่ะ น้องบุญหนุนค่ะ เห็นเด็กๆเล่นสนุกแล้วแม่น้อยก็เลยอดที่จะทำคลิปยาวไม่ได้นะคะ แบบเสียดายค่ะ เสียดายก็เลยทำยาวหน่อยนะคะ วันนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ